ข่าวร้อนแรง น้ำท่วมร้อยเอ็ดสารคาม เหตุฝนตกหนัก 1-2 วัน เช็คพิกัดปักหมุดฝนแรงก่อนถล่มอีกรอบ 54 จังหวัดวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยง วันอาทิตย์ที่ 10 กันยายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก รวมถึงในด้านของภาพข่าวเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำไหลหลาก บริเวณพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดมหาสารคามในบางพื้นที่นะครับ และการพยากรณ์อากาศในวันนี้และอีก 10 วันจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ภาพที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียมใน 72 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ชี้บริเวณพื้นที่ที่มีเมฆฝนกระจายบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าบริเวณพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะทางตอนบน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากอะไรก็เพราะว่าในด้านของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงภาคกลางทางตอนบนนะครับ เราจะเห็นในด้านของพื้นที่ที่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาโยงเข้าสู่ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณพื้นที่อ่าวตังเกียนะครับ ใกล้กับเกาะไหหลำในขณะนี้ ดังนั้นนะครับฝนบริเวณดังกล่าวจึงมีความชุกหนาแน่นเข้ามานะครับ รวมถึงบริเวณพื้นที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามานะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก และอีสานฝั่งตะวันตกในบางพื้นที่ ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมา ในช่วงนี้นะครับก็เป็นที่น่าพึงพอใจในหลายพื้นที่ที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองลงมาแล้ว แต่ในบางพื้นที่ก็ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาเลยนะครับ พื้นที่ไหนมีฝนเข้ามาแล้ว หรือพื้นที่ไหนฝนยังไม่ตกอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ซึ่งในช่วงนี้ในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็มีกำลังแรงนะครับ บวกกับร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงภาคอีสานทางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณพื้นที่อ่าวตังเกีย ดังนั้นการกระจายตัวของกลุ่มฝนในวันนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ ซึ่งจากการที่มีการแจ้งเตือนนะครับของแอดมินในทุกวัน ก็ไม่เว้นที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยนะครับล่าสุดรายงานสถานการณ์น้ำท่วม 9 กันยายนเมื่อวานนี้ ด้านปภ.ร้อยเอ็ดนำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์แม่น้ำยังเอ่อล้นตลิ่ง ที่บ้านนาวี ตำบลศรีวิไล อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งทีมตอบโต้ภัยพิบัติได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการบริเวณด้านหน้ารพสต.บ้านนาวี และนำกำลังเจ้าหน้าที่ 25 คน เรือท้องแบนพร้อมเครื่องยนต์ 3 ลำ เรือยางพร้อมเครื่องยนต์ 1 ลำ เข้าช่วยเหลือประชาชนในการขนย้ายข้าวของขึ้นสู่ที่สูง รวมถึงได้ดำเนินการตรวจสอบสายไฟฟ้า ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเสลภูมิเพื่อป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้ารั่วจากสถานการณ์ระดับน้ำมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและยังคงมีฝนตกในพื้นที่ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นอกจากนั้นแล้วนะครับเมื่อวานนี้ 9 กันยายน 2566 ด้านปภ.อุดรธานีรายงานความคืบหน้าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ 2 อำเภอได้แก่อำเภอหนองแสงและอำเภอกุมภาวาปี ได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สำรวจประเมินความเสียหายเบื้องต้นได้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบดังนี้นะครับ อำเภอกุมภาวาปีมีพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมรวมแล้ว 6 ตำบล 38 หมู่บ้านได้แก่ตำบลพันดอนหมู่ที่ 5 หมู่ที่ 10 12 15 และ 16 ตำบลตุมใต้หมู่ที่ 1 2 3 4 และ 7 ตำบลปักโฮหมู่ที่ 1 ถึง 17 ตำบลเสอเพลอหมู่ที่ 1 9 12 16 และ 19 ตำบลศรีอหมู่ที่ 4 5 6 และ 7 และตำบลผาสุกหมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 10 ส่วนอำเภอหนองแสงมีพื้นที่น้ำท่วมรวมแล้ว 4 ตำบล 15 หมู่บ้านได้แก่ตำบลทับกรุงหมู่ที่ 3 11 และ 12 ตำบลนาดีหมู่ที่ 1 2 7 8 และ 10 ตำบลหนองแสงหมู่ 2 3 6 และตำบลแสงสว่างหมู่ที่ 2 6 7 และ 8 สำหรับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับขณะที่ฝ่ายกุมภาวาปีได้ยกบานประตูระบายน้ำทั้ง 5 บานแล้วนะครับเพื่อเร่งระบายน้ำลงสู่เขื่อนลำปาวคาดว่าภายใน 2-3 วันนี้นะครับสถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติทั้งนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอำเภอทั้ง2แห่งได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนต่อประชาชนในเบื้องต้นแล้วนะครับขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต่อไปแอดมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดบริเวณพื้นที่ฝนกันนะครับโดยเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 12 นาฬิกากลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกชุมแสง 7 มิลลิเมตรแกลง 11.5 มิลลิเมตรฝนตกหนักจันทบุรี 9.4 มิลลิเมตร แหลมสิงห์ 11.2 มิลลิเมตรขลุง 9.4 มิลลิเมตรเขา 11.9 มิลลิเมตรฝนตกหนักนะครับแหลมงอบ 9.9 มิลลิเมตรตราด 7.2 มิลลิเมตร ท่าใหม่ 10.7 มิลลิเมตรฝนตกหนักบ้านคุงวิมาน 12.1 มิลลิเมตรฝนตกหนักบ้านหัวสะท้อน 9.4 มิลลิเมตรน้ำเพน 13.9 มิลลิเมตรฝนตกหนักแกลง 11.4 มิลลิเมตรฝนตกหนักบ้านเพ 34 มิลลิเมตรระยอง 34 มิลลิเมตรบ้านค่าย 37 มิลลิเมตรปลวกแดง 1 มิลลิเมตร ต่อไป 14 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับ แม่ฮ่องสอน 2.9 มิลลิเมตร ปาย 2.7 มิลลิเมตร แม่แจ่ม 4.2 มิลลิเมตร บ้านโฮงมะค่า 2.8 มิลลิเมตร ลี้ 7.4 มิลลิเมตร ลำปาง 9.4 มิลลิเมตร วังชิ้น 6.3 มิลลิเมตร แพร่ 1.1 มิลลิเมตร ภูเรือ 4.1 มิลลิเมตร เลย 3.2 มิลลิเมตร เพชรบูรณ์ 7.2 มิลลิเมตร ชัยภูมิ 1.2 มิลลิเมตร วิเชียรบุรี 2.7 มิลลิเมตร บำเหน็จณรงค์ 1.4 มิลลิเมตร พระนครศรีอยุธยา 10.2 มิลลิเมตร ฝนตกหนักนะครับ กรุงเทพมหานคร 4.1 มิลลิเมตร ปราจีนบุรี 6.9 มิลลิเมตร ฉะเชิงเทรา 2.2 มิลลิเมตร สระแก้ว 12 มิลลิเมตร ฝนตกหนักนะครับ คลองหาด 9.5 มิลลิเมตร คลองตะเกรา 7.9 มิลลิเมตร แกลง 11.1 มิลลิเมตร จันทบุรี 5 มิลลิเมตร ตราด 5.5 มิลลิเมตร ต่อไป 15 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนอง บ้านโคงวิไล 14.7 มิลลิเมตร ฝนตกหนักนะครับ กำแพงเพชร 3.9 มิลลิเมตร พบพระ 11.7 มิลลิเมตร ฝนตกหนัก พิจิตร 4.7 มิลลิเมตร เพชรบูรณ์ 7.8 มิลลิเมตร หนองบัว 9.4 มิลลิเมตร วิเชียรบุรี 9.7 มิลลิเมตร นครสวรรค์ 6.1 มิลลิเมตร ลานสัก 7 มิลลิเมตร อุทัยธานี 2.6 มิลลิเมตร หันคา 7.6 มิลลิเมตร สระโบสถ์ 7.1 มิลลิเมตร วงเวียนสระแก้ว 12.6 มิลลิเมตร ฝนตกหนักนะครับ พระนครศรีอยุธยา 14.4 มิลลิเมตร ฝนตกหนักนะครับ กรุงเทพมหานคร 5.2 มิลลิเมตร ฉะเชิงเทรา 1.3 มิลลิเมตร ปราจีนบุรี 7.2 มิลลิเมตร สระแก้ว 7.6 มิลลิเมตร ตาพระยา 5 มิลลิเมตร ต่อไป 17 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนนะครับ กลุ่มฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น พิษณุโลก 7.4 มิลลิเมตร พิจิตร 9 มิลลิเมตร บ้านโขงวิไล 13.8 มิลลิเมตร ฝนตกหนัก กำแพงเพชร 9.1 มิลลิเมตร หนองบัว 12.8 มิลลิเมตร ฝนตกหนัก นครสวรรค์ 4.5 มิลลิเมตร หนองไผ่ 9 มิลลิเมตร เพชรบูรณ์ 8.4 มิลลิเมตร หล่มสัก 5.5 มิลลิเมตร วิเชียรบุรี 12 มิลลิเมตร ฝนตกหนัก สระโบสถ์ 7.7 มิลลิเมตร วงเวียนสระแก้ว 11.8 มิลลิเมตร ฝนตกหนักนะครับ ปราจีนบุรี 6.2 มิลลิเมตร สระแก้ว 9.8 มิลลิเมตร คอนบุรี 7.6 มิลลิเมตร นางรอง 4.6 มิลลิเมตร พลับพลาไชย 9.4 มิลลิเมตร บุรีรัมย์ 7 มิลลิเมตร บ้านตะขบ 6 มิลลิเมตร คูเมือง 8.7 มิลลิเมตร กระสัง 12.4 มิลลิเมตร ฝนตกหนัก สตึก 4.4 มิลลิเมตร สุรินทร์ 6.5 มิลลิเมตร ปราสาท 9.8 มิลลิเมตร ศรีขอรภูมิ 7.3 มิลลิเมตร สังขะ 6.4 มิลลิเมตร ปางกู่ 8.5 มิลลิเมตร ภูสิงห์ 7.1 มิลลิเมตร ไพรบึง 9.9 มิลลิเมตร เบญจลักษ์ 8.9 มิลลิเมตร กันทรลักษ์ 6.8 มิลลิเมตร พายุ 11.2 มิลลิเมตร ฝนตกหนักนะครับ สำโรง 7.7 มิลลิเมตร กันทรารม 6.5 มิลลิเมตร อุบลราชธานี 8 มิลลิเมตร ยางชุมน้อย 1.6 มิลลิเมตร สนม 10.2 มิลลิเมตรฝนตกหนักนะครับ ส่วนการประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากของกรมอุตุนิยมวิทยา 10 กันยายน 2566 ตั้งแต่ 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดง บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี นครสวรรค์ ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ระยอง ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนพื้นที่สีแดงฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด ระวังฝนตกหนักมากนะครับ ในวันนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้ ส่วนการคาดการณ์ฝนในวันนี้นะครับ มากที่สุดจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคตะวันออกฝน 70% รองลงมาภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ฝั่งตะวันตก 60% ส่วนฝนน้อยสุดภาคใต้ฝั่งตะวันออก 40% นะครับ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากภาคตะวันออก และจะมีฝนตกหนักทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 34-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศา และสูงสุด 34-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณเพชรบุรี ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 33-34 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง60%ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 30-33 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ